สาขาวิชาเทคโนโลยีโลจิสติกส์ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต การจัดการโลจิสติกส์ จากการเติบโตทางการค้าในยุคดิจิทัล ส่งผลให้เกิดการขยายตัวในธุรกิจขนส่งสินค้า คลังสินค้า และศูนย์กระจายสินค้า ซึ่งในงานโลจิสติกส์ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับการขนส่งและคลังสินค้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการบริหารงานสินค้าคงคลัง การจัดการการผลิต การดำเนินพิธีการศุลกากร และการจัดการซัพพลายเชน หลักสูตรมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี และความต้องการแรงงานโลจิสติกส์ในอาเซียน ผ่านการเรียนการสอนในลักษณะร่วมผลิตระหว่างหลักสูตรและสถานประกอบการ หรือที่เรียกว่า ซี วี รวมถึงการพัฒนาคุณวุฒิวิชาชีพโลจิสติกส์ทำให้ผู้สำเร็จการศึกษาจากสาขาเทคโนโลยีโลจิสติกส์นั้น เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เราพร้อมพาคุณเดินทางก้าวสู่การเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านโลจิสติกส์แบบมืออาชีพ Drive to Logistics Practitioner and Professional.